สวัสดีครับสำหรับบทนี้นะครับเรามาต่อจากบทที่แล้วนะครับ ก็นะครับบทที่แล้วเนี่ยก็เราใช้อะไรครับฟังก์ชันนะครับเรารู้จักฟังก์ชันเนี่ยก็คือ string length นะครับ str length นะครับ str copy นะครับ ก็คือ str copy เนี่ยก็คืออะไรครับเอ่อเอาค่านี้เนี่ยนะครับค่าของ string ค่านี้ไปใส่ใน string ต้นทางที่ชื่อว่า text นะครับ string ต้นทางที่ชื่อว่า text เนี่ยนะครับ เราก็ทำไมครับเราก็ประกาศไว้แล้วนะครับ ทีนี้จะมาดูอีก ตัวอย่างหนึ่งนะครับ บทนี้เราจะไม่ใช้ string copy นะครับ แต่เราจะใช้อย่างนี้นะครับ เราประกาศตัวแปรนะครับ เป็นตัวแปรอาจจะเป็น float นะครับ เราประกาศ float นะครับ float ให้ชื่อว่า x นะครับ ให้ชื่อว่า x ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็กำหนดค่านะครับ ค่า x นะครับ เรากำหนดค่าเริ่มต้นให้มันนะครับ เอ่อเอาสักนะครับ เท่าไหร่ดีนะครับ เอ่อนะครับ สามจุดห้าหกสอง นะครับ สมมุติ เอ่อเราก็ประกาศตัวแปร x โดยที่กำหนดค่าเริ่มต้นให้มันเนี่ยเท่ากับ สามจุดห้าหกสอง นะครับ ตัวแปรประเภท float ก็คือตัวแปรประเภทจุดทศนิยมนะครับ สามจุดห้าหกสอง ทีนี้เนี่ยเราจะเอา สามจุดห้าหกสอง เนี่ยไปใส่ไว้ใน string ที่ชื่อว่า text เนี่ยทำได้อย่างไรนะครับ ทำได้อย่างไรตะกี้นะครับฟังก์ชันอะไรครับ string copy เนี่ยนะครับก็คือเอา string ตัวนี้นะครับไปใส่ไว้ใน string ที่ชื่อว่า text นะครับทีนี้เนี่ยนะครับในบทนี้เนี่ยเราจะเรียน โดยที่เราจะเอาตัวแปรนี้นะครับตัวแปร x นะครับที่เท่ากับ สามจุดห้าหกสอง เนี่ยไปใส่ไว้ใน string ที่ชื่อว่า text เนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับคำตอบก็คือเราใช้ต้องต้องรู้จักอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ string copy เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่า string copy เนี่ยนะครับก็แค่ copy string อันนี้ไปไว้ใน string อันนี้เท่านั้นเองไม่สามารถ copy ค่าจากตัวแปรนะครับไปใส่ไว้ใน string ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะใช้ฟังก์ชันอะไรนะครับคำตอบก็คือฟังก์ชัน sprintf นั่นเองนะครับ sprintf นะครับ ฟังก์ชัน sprint นะครับ f นะครับ ทีนี้เนี่ย string ต้นทางก็เหมือนเดิมนะครับก็คือชื่อว่า text นะครับ โดยที่นะครับแพลตฟอร์มนะครับที่เราจะ copy เนี่ยนะครับก็คือเอาจุดทศนิยมเรารู้ว่านะครับเราประกาศว่า x เนี่ยเท่ากับ สามจุดห้าหกสอง เรารู้ละว่าจุดทศนิยมเนี่ยสามตำแหน่งนะครับทีนี้เนี่ยเราจะเอาไปใส่ไว้ใน string text นะครับโดยใช้ฟังก์ชัน f เอ่อใช้ฟังก์ชันโทษนะครับใช้ฟังก์ชัน sprintf เนี่ยนะครับ sprintf ทีนี้เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับเราก็ใส่นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์แล้วก็นะครับใส่จุดนะครับกี่ตำแหน่งครับตัวแปร x ของเรานะครับจุดสามตำแหน่งนะครับจุดห้าหกสองนะครับเราก็ใส่สามนะครับก็คือสามตำแหน่งนั่นเองอะไรครับที่เราจะเอาไปไว้ใน string text ก็คือตัวแปร x นั่นเองนะครับ ตัวแปร x นั่นเองนะครับ หลังจาก ตรงนี้นะครับ เราก็ใส่นะครับ เปอร์เซ็นต์ เริ่มก่อนเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วตามด้วยจุดนะครับ แล้วกี่ตำแหน่งนะครับ ก็ สามตำแหน่งนะครับ เพราะว่าเราประกาศไว้ สามตำแหน่ง แล้วก็ f ตัวนี้นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเป็นตัวแปรประเภทอะไรครับ ประเภท float นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัวแปรประเภท float เป็นตัวแปรประเภทอะไรครับ จุดทศนิยมนั่นเองนะครับ f ตัวนี้ต้องใส่ด้วยนะครับ ใส่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้เป็นแพลตฟอร์มของมันนะครับ ใส่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จุดอะไรครับ จุด สาม ก็คือหมายความว่าละเอียด สาม ตำแหน่งนั่นเอง f ตัวนี้ก็คือหมายถึงว่าบอกประเภทตัวแปรว่า x เนี่ยนะครับ เป็นตัวแปรประเภท float นะนะครับ บอกให้ compiler มันรู้นั่นเองนะครับ พอหลังจากทำบรรทัดนี้เสร็จทำไมครับ ตัวค่าตัวแปร text เนี่ยนะครับ ก็จะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามจุดห้าหกสอง แต่แปลงเป็น string นั่นเองนะครับ แปลงเป็น string นั่นเองนะครับ ดูนะครับ เรานะครับ ทีนี้เนี่ย sprintf เนี่ยนะครับ จะ include อะไรนะครับ sprintf เนี่ยจะ include อะไรนะครับ เราก็ต้องมาดูใน help นะครับ แต่นะครับ stdio.h อยู่แล้วล่ะนะครับ คือนะครับ ถ้ารู้ก็ไม่ต้องเปิด help นะครับ แต่ถ้าไม่รู้ก็เปิด help อย่างนี้นะครับ แล้วพิมพ์นะครับ sprintf นะครับ ก็ include stdio.h ส่วนตรงนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ไม่ต้องไปดูมันนะครับ ส่วนนี้นะครับ ผมสอนนะครับ ตรงๆอยู่แล้วนะครับ ในในโปรแกรมนะครับ เราก็ copy มานะครับ drag แล้วก็ copy include มา แล้วก็เอามาวางนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ compile ก็ไป simulate นะครับ ไป simulate ทีนี้เนี่ยนะครับ มันก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ ดูลูกศรนะครับ มันก็ทำทำมานะครับ initial L C D นะครับ มันก็ทำมา ทีนี้ sprintf เจอ sprintf เดิมทีเนี่ยนะครับ text เนี่ยนะครับ ที่เราประกาศไว้เป็น string ที่มีความจุเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ ตัวอักษรเนี่ยนะครับ เราประกาศเอาไว้เนี่ย ทำไมครับ มันก็เป็น string ที่ว่างอยู่นะครับ พอหลังจากทำฟังก์ชัน sprintf เนี่ยนะครับ ค่าของ x เนี่ยที่เรากำหนดไว้ไว้ให้เป็นค่าเริ่มต้น สามจุดห้าหกสอง เนี่ย จะต้องเอาถูกไปนำไปใส่ไว้ใน string ที่ชื่อว่า text ที่เราประกาศเอาไว้นะครับ ดูนะครับ ผมจะทำนะครับบรรทัดนี้นะครับ กดนะครับ step นะครับ ปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ สามจุดห้าหกสอง หลังจากนั้นก็หาความยาว string ออกมานะครับว่า สามจุดห้าหกสอง เนี่ยนะครับ ยาวกี่ string นะครับ ถ้าดูเผินๆ ก็อาจจะเป็น ห้า string ห้า string อยู่แล้วล่ะนะครับ i เนี่ยจะต้องเท่ากับ ห้า นะครับ พอหลังจากทำฟังก์ชัน string length นะครับ ดูนะครับปึ๊บนะครับ i ก็คือเท่ากับ ห้า หลังจากนั้นทำไมครับ หลังจากนั้นก็ส่งออก L C D ได้นั่นเองนะครับ ก็ส่งออกทีละตัวทีละตัวทีละตัวเหมือนบทที่แล้วนะครับ ส่งออกทีละตัวทีละตัวทีละตัวจนครบนั่นเองนะครับ ทีนี้ดูนะครับ ใน Proteus ว่านะครับมัน work จริงหรือเปล่านะครับ work จริงหรือเปล่านะครับโดยที่ค่า x เนี่ยเรากำหนดค่าเริ่มต้นให้มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามจุดห้าหกสอง นั่นเองนะครับเรา compile อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูนะครับในนี้ เราก็ใส่นะครับ calculator จุด hex เนี่ยนะครับเราก็เปิดแล้วก็กดโอเคนะครับหลังจากนั้นก็ทำไมครับกด play นะครับก็ออกจอ แอล ซี ดี เรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับง่ายๆซื่อๆนะครับ ทีนี้นะครับเอ่อบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมต้องให้เท่ากับ สามจุดห้าหกสอง ด้วยตรงนี้เราประกาศอย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็นะครับลบออกก่อนนะครับ แล้วก็นะครับเราไม่ต้องกำหนดค่าเริ่มต้นให้ก็ได้เรามากำหนดค่าเริ่มต้นให้เซนใน main นะครับให้เซนใน main โดยที่เราให้ x นะครับลองให้ x เท่ากับนะครับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับให้ x เท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับทีนี้เราจะ เราจะทำอย่างไรนะครับ ตรงนี้ต้องต้องใส่อย่างนี้ด้วยนะครับใส่ float นะครับ float แล้วก็ใส่ float อย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง หารด้วย เจ็ด นะครับเพราะว่าตัว x เนี่ยนะครับเป็นตัวแปรประเภท float นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องระบุอะไรครับชื่อด้วยนะครับหรือลองไม่ระบุดูก่อนก็ได้แต่ว่าระบุไว้ไว้ก่อนก็ดีนะครับว่าเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับก็คือค่าพายนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ sprintf x ออกไปนะครับก็คือเอาละเอียดสามตำแหน่งพอนะครับค่าพายเนี่ยนะครับมันเป็นจุดทศนิยมไม่รู้จบนะครับแต่เอาเพียงสามตำแหน่งนะครับทีนี้ลอง compile นะครับ compile เสร็จทีนี้ลองไปดูนะครับใน เอ่อใน simulator นะครับ ก็ run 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 มาปุ๊บนะครับ ได้แล้วนะครับค่า x ทีนี้มันทำแล้วทีนี้ sprintf นะครับมันจะได้สามกว่าๆนะครับแต่บังเอิญว่ามันเป็น สามจุดศูนย์ศูนย์ อย่างนี้ซะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราผิดแล้วนะครับเราทำผิดนะครับทำผิดก็ไปแก้ใหม่นะครับเราผิดตรงไหนนะครับ ผิดนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเราเราลบตรงนี้ออกซะนะครับให้ยี่สิบสองเนี่ยเป็นตัวเอ่อ float นะครับเราใส่ float ไปซะทั้งคู่นะครับตรงนี้นะครับ เราใส่ float ทั้งคู่เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ compile นะครับ ก็ปึ๊บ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 นะครับทีนี้ค่า x นะครับเราต้องดูว่าค่ามันเท่าไหร่นะครับก็ add ไปที่ watch window นะครับ ปึ๊บนะครับก็ สามจุดหนึ่งสี่ กว่าๆนะครับก็ compiler ตัวนี้นะครับ หาความละเอียดจุดทศนิยมได้สูงสุดก็แค่หกตำแหน่งนะครับ compiler สี่ห้าหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราพิมพ์แค่สามตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอทำบรรทัดนี้เสร็จนะครับ เอ่อ text นะครับจะต้องมีค่าเท่าไหร่ครับ text จะต้องมีค่าเท่าไหร่ text ก็จะต้องมีค่า สามจุดหนึ่งสี่สอง นะครับพอเอาแค่เท่าไหร่ครับเอาแค่สามตำแหน่งนะครับลองดูนะครับเดี๋ยวตัวแปร text ตัวนี้ต้องมีค่าเท่าไหร่ครับ สามจุดหนึ่งสี่สอง นะครับหลังจากทำบรรทัดนี้เสร็จดูนะครับ ปึ๊บนะครับ แต่ว่ามันปัดให้เรานะครับ มันกลายเป็น สามจุดหนึ่งสี่สาม นะครับ ก็ไม่เป็นไม่มีปัญหา เพราะว่าตรงนี้มันเป็น สองแปด นะครับ มันเลยปัดขึ้นเป็น สาม นะครับ หลังจากนั้นหาความยาวครับ ปุ๊บนะครับ ก็ ห้า นะครับ หลังจากนั้นก็วนลูปส่งขึ้นทีละตัวทีละตัวไปโชว์หน้าจอ แอล ซี ดี นั่นเองนะครับ ลองดูนะครับ ทีนี้เนี่ย ลองลองลองไป ดูใน Proteus นะครับว่าเป็นจริงหรือเปล่านะครับ โปรแกรม work หรือเปล่านะครับ เพื่อให้เห็นชัดๆนะครับ แต่ work อยู่แล้วล่ะนะครับ เพราะว่ามัน เอ่อ นะครับ work นะครับ ทีนี้ สมมุติว่าใครงงนะครับ งงว่านะครับทำไมเราต้องใส่ float ตัวหน้านะครับ ก็เพราะว่า x เนี่ยนะครับเป็นตัวแปรประเภท float นะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องบอกให้เอ่อ compiler มันรู้ว่า ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับเป็นตัวแปรประเภทเอ่อเป็นตัวเลขเนี่ยเป็นประเภท float ด้วยนะ แล้วก็ เจ็ด เนี่ยนะครับเป็นตัวแปรประเภท float ด้วยนะ หรือถ้าเกิดไม่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับทำอย่างนี้ก็ได้ อย่างเช่นว่านะครับก็ให้ x นะครับเท่ากับนะครับ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ หารด้วย เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ อย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องใส่ float นำหน้านะครับ เพื่อให้รู้ว่า ยี่สิบสอง เนี่ยเป็นทศนิยมนะ เจ็ด เนี่ยเป็นตัวทศนิยมนะ พอ สอง ตัวนี้หารกันออกมาแล้วเนี่ย assign ให้ x เนี่ย x เนี่ยเป็นทศนิยมนะนะครับ ก็บอก compiler มันให้รู้นะครับ ถ้าไม่บอกเนี่ย compiler มันไม่รู้นะครับ ลองนะครับ ก็ผ่านนะครับ ลองไป simulate ดูนะครับ ปึ๊บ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 นะครับ มาถึง x เดี๋ยวพอทำบรรทัดนี้ x จะต้องเท่าค่าเท่าไหร่ครับ สามจุดหนึ่งสี่ กว่าๆนะครับ ดูนะครับ ปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่จุดศูนย์ศูนย์แทนนะครับ แล้วก็ sprintf เนี่ยนะครับ ก็ สามตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ สามจุดหนึ่งสี่สาม เหมือนเดิม หลังจากนั้นก็หาความยาว string แล้วก็ปริ้นออกอะไรครับ จอ แอล ซี ดี นั่นเองนะครับ simulator ในเคียวก็ มีไว้เท่านี้เองนะครับ ดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผลการ simulate ก็อาจจะเหมือนเดิม ปึ๊บ เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดจะให้ละเอียดขึ้นอีกนะครับ จะให้ละเอียดขึ้นอีกนะครับทำอย่างไรนะครับ ก็อาจจะเป็นเอาสัก ห้าตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ ห้าตำแหน่ง นะครับ print x ออกไปที่ตัวแปรที่ชื่อว่า text นะครับ ซึ่งเป็น string ปลายทางนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวแปรนะครับ โดยที่เป็นมี pattern เป็น ห้า ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่จุดห้าไปนะครับ ก็คือนะครับ เป็นจุดทศนิยมปริ้นออกมา ห้า ตำแหน่งนะครับ ทีนี้ ห้า ตำแหน่งเนี่ยนะครับ ในใน Proteus ก็ต้องยาว ห้า ตำแหน่งด้วยนะครับ เปิดนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ดูนะครับก็ ห้า ตำแหน่งนะครับออกมาโดยที่ผมยังไม่ได้ simulate ใน Keil เลยนะครับ มาดูใน Proteus รวบยอดไปเลยนะครับ ครับบทนี้ก็รู้จักฟังก์ชันอะไรครับ sprintf นะครับว่าเวลาเราต้องการ พิมพ์ค่าตัวแปรออกไปทางไปโชว์หน้าจอบน แอล ซี ดี เนี่ยนะครับ เราต้องใช้ฟังก์ชัน sprintf ช่วยนั่นเองนะครับ โดยที่ printf print ตัวแปรที่เราต้องการเนี่ย x เนี่ยนะครับ ไปไว้ในตัวแปร text ก่อนนะครับ โดยที่เป็น pattern ตามนี้นะครับ จะเอาจุดทศนิยมกี่ตำแหน่งก็ใส่เข้าไปนะครับ แต่ไม่เกิน หก นะครับ floating point ใน ซี ห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็ไม่เกิน หก ตำแหน่งนะครับ ทีนี้ผมใส่ ห้า นะครับตะกี้มันก็ปริ้นไปไว้ใน text เนี่ยก็ ห้า ตำแหน่งนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็หาความยาวใช้ฟังก์ชัน string length หาความยาวของ string ที่ชื่อว่า text เนี่ยออกมา หลังจากนั้นก็วน loop แล้วก็ส่งอะไรครับค่าของอักษรที่อยู่ใน string ตัวอักษรที่อยู่ใน string text เนี่ยออกไปโชว์บนหน้าจอ แอล ซี ดี ทีละตัวทีละตัวจนครบตามจำนวนที่ ฟังก์ชัน string length หาความยาวของ string ที่ชื่อว่า text เนี่ยออกมานั่นเองนะครับ ครับบทนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ